สวัสดีครับ ผมลุง SBK นะครับ วันนี้เราก็จะมาแฟลชจูนกล่องหลักนะครับ Ducati V4 V4 ตัวธรรมดาของรถพี่ชายผมเองครับ รถพี่แจ็ค คันนี้ก็เป็นคันที่สี่แล้วสำหรับ SBK นะ คือคันแรกเนี่ยจะเป็นของรถยนต์แล้วรถเปอร์ แล้วก็รถน้องบอสอัดกำลังปลูกอยู่แล้วก็ set up เตรียมพร้อมที่จะ แฟลชจูนและ แล้วเดี๋ยวลองมาดูว่าม้าเดิมกับม้าที่แฟลชแล้วเนี่ยเป็นเท่าไหร่ โอเค ตอนนี้ก็จูนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Ducati V4 นะคันนี้ ก็เดี๋ยวมาดูแรงม้ากันนะว่าได้เท่าไหร่นะครับ นี้ตอนแรกเลยที่เรารัน แรงม้าเดิมได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดจุดแปด ครับแรงม้า แล้วก็ อันนี้ก็คือทำการแก้ไฟล์ ไปเรื่อยๆนะครับ จน มาจบสุดที่ สองร้อยสิบสี่จุดเก้า แรงม้า ตอนนี้ step นี้ก็ถือว่า ได้เยอะสุดแล้วนะของรถคันนี้ อุปกรณ์ performance อะไรบ้าง ก็มี กรองอากาศนะ บี เอ็ม ซี แล้วก็น้ำมันเชื้อเพลิงเปลี่ยนเป็น ยี่สิบ ครับ แล้วก็แฟลชจูน ปรับไฟปรับน้ำมันครับ ก็ได้แรงม้าประมาณเท่านี้ครับ เพิ่มขึ้นมาประมาณ สิบห้า สิบหก ตัว torque ประมาณ ร้อยสาม ร้อยสามจุดเจ็ด ครับ ของเดิมก็ประมาณ เก้าสิบห้าจุดห้า ครับ torque ก็เพิ่มมาเกือบสิบ เกือบสิบนิวตันเมตรนะ ก็ จบสวยครับ คันนี้ เรียบร้อยไปคันหนึ่งครับ สำหรับใครสนใจที่จะแฟลชจูนนะครับ รถทุกรุ่น สามารถโทรสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า สี่ หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ สาม สอง นะครับ บี บี เค พระรามห้า สวัสดีครับ